ลงทุนในในเรื่องหุ้นกู้ของการบินไทย ซึ่งก็ส่วนหนึ่งมันเดินไปได้ ตอนที่การบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูเนี่ยกระบวนการสหกรณ์ก็ช่วยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ช่วยกันเพราะเราคิดว่า ทุนที่เราลงเป็น แปดหมื่น กว่าล้านเนี่ยมันมันก็ควรจะดูแลสมาชิกนะครับ เพราะเป็นเงินของสมาชิก และอย่างที่ว่าสมาชิกเราเนี่ยมันไม่ใช่ คนที่เป็นบริษัทใหญ่ ต้องมองนะตัวสหกรณ์เนี่ยเป็นตัวแทนของสมาชิกนับหมื่นคน เอามาลงกันคนละนิดคนละหน่อย ทีนี้ว่าถ้ามันหายไปเลยเนี่ยมันก็คงลำบาก ทีนี้ว่าณเวลาเนี้ยปัจจุบันเนี้ย การบินไทยเขาเปิดหุ้นกู้ เปิดหุ้นใหม่ หุ้นใหม่ที่จะรับขึ้นราคาแค่สองบาทกว่านะครับ ทีนี้ถ้าจะให้เดินได้ ก็ต้องใช้เงินต่อเงิน ดังนั้นเราก็ชวน กลุ่มธนาคารเขาลงแล้ว ทีนี้เราก็การบินไทยเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยลูกหนี้เนี่ยเขาให้สิทธิ์เราที่จะว่าเราจะซื้อได้ แต่ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยเราซื้อไม่ได้เนื่องจากติดปัญหาของกฎหมายและระเบียบของคปช.เราก็อยากจะให้คปช.เนี่ยผ่อนปรน ให้สหกรณ์ซื้อได้ในราคาพาแค่สองบาทกว่า สองบาทห้าสิบนะครับ เพราะเรามีความเชื่อว่าถ้าการบินไทยเดินได้และเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ภายในสามปีเนี่ย ราคามันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ อย่างน้อยมันก็จะชดเชยส่วนที่ขาดทุน ไปก่อนหน้านี้ และทำให้สมาชิกกลับมามีฐานะได้ แต่ว่าปัญหาข้อกฎหมายมันค่อนข้างซับซ้อนน่ะ แล้วมองคือถ้ามองแล้วว่าเราจะเอาสายการบินแห่งชาติไว้ไหม จะทำให้สมาชิก อยู่ดีกินได้แต่เศรษฐกิจฐานรากต่อไปไหม ถ้าทำต่อไปเนี่ย นอกจากจะช่วยสายการบินแห่งชาติแล้วยังช่วยประเทศชาติด้วย แบ่งเบาภาระของรัฐบาล เพราะว่าทุกคนพร้อมจะช่วยกันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ทีนี้ในแง่ข้อกฎหมายที่ติดขัดอยู่นี่จะดำเนินการอย่างไรต่อไปคะอาจารย์คะ
ก็ตอนนี้เขาจะประชุมอนุลงทุนของคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เราก็จะนำข้อเสนอวันนี้ไปให้อนุลงทุนพิจารณา พร้อมทั้งส่งคนที่เชี่ยวชาญเข้าไปชี้แจง
ค่ะ
ถ้าอนุลงทุนว่ายังไงก็เข้าสู่คปช.พอเข้าสู่คปช.คือคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติ ถ้าอนุญาตให้เราดำเนินการได้เราก็จะดำเนินการ ในขณะเดียวกันเราก็คุยกับลูกหนี้ก็คือการบินไทย กันส่วนบางส่วนไว้ให้เรา คือมันธุรกิจตามปกติมันต้องใช้เงินต่อเงินใช่ไหม ส่วนหนึ่งขาดไปแล้วเราจะเห็นว่า ในการหลอกลวงกันนะไม่ใช่ไม่ใช่การบินไทยหลอกลวงนะ ในการหลอกฉ้อโกงกันเนี่ยถูกคนที่เสียไปแล้วจะต้องเพิ่มเพื่อจะเอาของเก่าคืน อันนั้นเป็นเรื่องของของ ธุรกิจปกติ แต่ว่ามิจฉาชีพไปใช้ในทางนั้น อันนี้เราไม่ใช่ แต่เราพูดถึงว่าเราจะทำยังไงให้เดินได้ ถ้ามันเดินได้ ตอนนี้ธนาคารก็ซื้อแล้ว ธนาคารกรุงเทพก็ซื้อบริษัทประกันภัยเขาก็ได้สิทธิ์ตรงนี้ ก็ซื้อในราคาถูก แต่เพียงแต่ว่า ธนาคารก็ดีประกันชีวิตประกันภัยก็ดี เขาไม่ได้สนใจผู้ถือหุ้นไง เห็นไหมผู้ถือหุ้นจะขาดทุนมันเรื่องของเขา แต่ของเราเนี่ยเราสนใจสมาชิกซึ่งเป็นคนถือหุ้น เราก็อยากให้ของเขากลับเงินของเขากลับมาอยู่ที่เดิมแล้วให้เขามีรายได้ ต่อไปด้วยนะครับ
สัดส่วนที่อาจารย์ต้องการที่สหกรณ์ต้องการอยู่ที่เท่าไหร่คะในสองพันห้าค่ะที่บอกว่าจะให้ บี จี กันเอาไว้อะค่ะ
ก็ก็ตอนนี้เขาบอกว่าจะ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมก็เรา
สองพันห้าร้อย
สองสองพันห้า สองพันห้า ถ้าเราได้มันก็โอเค
เราจะได้เท่าไหร่ประมาณ
สักสิ ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะให้สักเท่าไหร่แต่อย่าง
ในสองพันห้าเนี้ย
ครับ
ธนาคารกับบริษัทประกันภัยอะเขาซื้อไปอะไรเท่าไหร่อะคะ
ตัวเลขนี่ผมจำไม่ได้แต่เขาเปิดไปทั้งหมดมัน สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่า สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเขาเปิดไปแล้วแต่เราได้บางส่วนมาก็
ค่ะ
คือสหกรณ์ใหญ่ๆเนี่ยอย่าง การไฟฟ้าเนี่ยเขาลงไป แปดพัน ล้านเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ชุมนุมก็ต้อง สองพัน ล้านนะครับมีกันหลายที่ก็น่าจะต้องได้สัดส่วนพอสมควรที่จะทำให้มันเดินต่อไปได้ แต่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพียงแต่วันนี้ขอให้ผ่านก่อนให้ผ่านว่าเรามีโอกาสได้ซื้อนะครับ มันถูกปิดล็อกไม่ให้ซื้อไงถ้ามีโอกาสได้ซื้อก็ต้องไปคุยกับ ลูกหนี้การบินไทยว่าจัดจัดสรรให้เราเท่าไหร่เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันมีหลักประกันเขายินยอมที่จะเอาอาคารสำนักงานทั้งหมดมาเป็นหลักประกันให้กับกระบวนการสหกรณ์ไอ้ตัวนี้เป็นจุดที่เราเราสนใจ
ท่านคะแต่เบื้องต้นเราต้องรวบรวมจากสมาชิกก่อนไหมคะว่าสมาชิกว่า
อ่าครับ
เอ่อสหกรณ์ไหนต้องการเท่าไหร่
คือสหกรณ์ขนาดใหญ่นี่ลงอยู่แล้วทีนี้ประการที่สองเนี่ย ถ้าเกิดสหกรณ์ใหญ่ลงและคปช.อนุญาตสหกรณ์เล็กๆก็อาจจะลงนอกจากนั้นสหกรณ์ที่มีเงินเหลือในขณะนี้มหาศาลครับ สหกรณ์มีเงินเหลืออยู่เยอะมากแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีแรงจูงใจเพราะว่าถ้ารัฐบาลก็ดีหรือลูกหนี้ก็ดีหรือแผนฟื้นฟูเดินได้แล้วเห็นว่าการบินไทยมีโอกาสกลับคืนมา สู่สภาพเดิมได้ภายในสักสามปีเข้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันต้องกลับคืนได้ รัฐบาลก็คงไม่ทิ้งสายการบินแห่งชาติไปหรอก นะครับถ้ามันกลับคืนเข้ามาได้สหกรณ์ที่ไม่ได้เป็นลูกหนี้ก็อาจจะซื้อได้ก็เหมือนกับที่เรากำลังทำกับ แก้ปัญหาให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนของจันทร์เราบอกว่าเจ้าหนี้ก็มาซื้อแต่ฟังเสียงในขณะนี้สหกรณ์ที่มีเงินเหลือก็พร้อมที่จะเดินหน้าเข้ามาเพื่อแก้ปัญหา
อาจารย์ถ้าได้ถ้าได้หุ้นนี้มามันก็แตกต่างระหว่างเราเข้าซื้อได้กับไม่ได้มันมีสิทธิที่แตกต่างกันยังไงอะคะ
โอ้ถ้าไม่ได้เราไม่มีหลักประกันอะไรเหลือเลยไง
อืมหมายถึงการชำระหนี้ในอนาคตเลยเหรอคะ
เหมือนเรา อ่านี่ในอนาคตเนี่ย มันก็ได้แต่ว่ามันรู้จะได้เมื่อไหร่ค่าของเงินมันจะหายไป
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมครับที่เราเราคิดว่าที่เราถ้าเราซื้อได้เนี่ยมันจะเอาส่วนนี้ไปชดเชยกับส่วนที่ขาดแล้วมันกลับมาเป็นผลประโยชน์ของสมาชิก
ค่ะ อืม
ต่อไปใช่ไหมแต่ถ้าปล่อยไว้เฉยๆเราก็เชื่อว่าเราเดี๋ยวเราชำระหนี้อ่ะแต่ inflation ของเงินน่ะเหลือเท่าไหร่
ก็ได้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อืม
ใช่ไหม inflation ของเงินน่ะถ้าสิบปีสิบเจ็ดปียี่สิบปี inflation ของเงินน่ะวันนี้เงิน ก็ง่ายๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวมันสี่สิบบาทเมื่อปีที่แล้ววันนี้มันหกสิบก็ไปแล้วไง ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันจะไปเหลืออะไรฉะนั้นสมาชิกก็จะไม่ได้อะไร
ในส่วนของการด้อยค่าอะค่ะอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่ามันหมายความว่ายังไง
เป็นเป็นคือหุ้นที่มันมีอยู่ที่มันถือไว้นั้นมันถูกด้อยค่าลง
ค่ะ
ลดด้อยค่าลงห้าเรามีหุ้นอยู่ร้อยล้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถูกด้อยค่าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมูลค่าหุ้นที่เราถือ
ลดลง
ลดลงไปแล้ว
อืมแต่ไม่ได้หมายความว่า
และลดทุกปีทุกปีทุกปี
มันจะต้องตั้งสำรองหนี้
อ่ามันเขาเรียกถ้าตัวหุ้นเนี่ยมันด้อยค่ามันไม่เหมือนคล้ายๆกับสำรองหนี้แต่ถ้าว่ามันกลับคืนมาเมื่อไหร่มันก็เป็นกำไรเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เข้าใจแต่เพียงแต่ว่า
แต่มันด้อยค่าไปต่อปีใช่ไหมคะ
ครับแต่ถ้าด้อยค่าหรือสำรองหนี้มากเนี่ย ปันผลให้กับสมาชิกไม่มี
อืม
พอปันผลให้กับสมาชิกไม่มีมันก็อาจจะเกิดความท้อถอยในการถือหุ้นอยู่
อืม
นะเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาบอกว่าตัดเขาเลยไหม
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเขายินดี
อืม
เพราะทุนสำรองเขาพอที่จะชดใช้ได้เพียงแต่ปีนี้ไม่ปันผลแต่ปีหน้าเขาก็ปันผลตามปกติ
เขามีเยอะ แล้วไอ้ตัวกรณีด้อยค่าห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสหกรณ์รายเล็กๆปีนี้ที่ปันผลไม่ได้อะมีเยอะไหมคะ
มีพอสมควรนะมีพอสมควรถ้าแต่ส่วนใหญ่ถ้าสหกรณ์เล็กก็ก็กระทบเหมือนกันแต่ว่าโอกาสที่ได้ปันผลมันมีไงแต่ว่าน้อยมากเคยปันผลกันสี่บาทห้าบาทก็อาจจะเหลือสักสองบาทหรือบาทนึงซึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็กระทบระบบ
ค่ะ
นะครับ สมาชิกเราก็คุ้นเคยอ่ะ <laughs> ไม่อยากใช้คำว่าเคยตัวนะ <laughs> คุ้นเคยกับการได้เงินปันผล
อืม คุ้นเคยกับการได้เงินปันผล
นะครับ
แต่ไม่ถึงกับทำให้สหกรณ์ต้องขาดทุน
ค่ะ
ไม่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 ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนคือมันถึงจะด้อยค่าไปพอเมื่อไหร่ที่มันได้การบินไทยกลับคืนมาเหมือนเดิมเนี่ยหุ้นมันกลับมาเดิมเนี่ยเงินที่มันมีอยู่มันก็กำไรเหมือนเดิม
อาจารย์เราตัดสินใจได้เมื่อไหร่อะคะว่าเราจะซื้อได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้คณะอนุกรรมการลงทุนของคปช.จะพิจารณา
ค่ะ
แล้วจะประกาศผลจริงๆก็นู่นเดือนมีนา
ค่ะ
มีนาซึ่งเราก็คิดว่าเราต้องเดินต่อไปมีนา
แล้ว
มีนานี้ก็ประชุมคณะกรรมการคปช.
เราต้องซื้อให้เร็วที่สุดได้เมื่อไหร่คะ
ก็คือถ้ามีแนวโน้มว่ามันผ่านเนี่ยเราก็ต้องไปเจรจากับลูกหนี้
ค่ะ
กันส่วนไว้ให้เรา
ค่ะ
นะมันเป็นกระบวนการที่ต้องทำอ่ะ
เราจะกันเท่าไหร่อ่ะอาจารย์ผ่านสองรอบแล้วอ่ะเราจะกันได้เท่าไหร่อะคะ
ปกติเขาจะกำหนดในเดือนมีนาเนี่ยเขาจะกำ ยังไม่แน่ใจอันนี้ผม
อืม
ตอบตัวเลขไม่ได้แต่
ที่เราขอไปอะค่ะ
อันไหนฮะ
อยากอยากจะกันไว้เท่าไหร่อะคะ
ตัวเลขในใจอะค่ะ
อันนี้ต้องถามต้องถามฟื้นฟูเจ้าหนี้นะผมผมไม่แน่ใจเพราะว่าสันนิบาตไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้ก็เลยนะไม่มีการลงทุนนี้แต่ว่าเราทำหน้าที่ในการ เดินหัวขบวนเดินพาเขาเดิน ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะกันเท่าไหร่เนี่ยต้องคือเรามีทีมที่จะเป็นผู้บริหารอยู่นั้นมีท่านชาติชายท่าน
ค่ะ
ท่านประชาแล้วก็ท่านวิโรจน์อยู่เมื่ออีก สามสี่ คนกลุ่มนี้ต้องเป็นกลุ่มตัดสินใจว่าจะเอาเท่าไหร่ นะครับ
ไอ้ที่คปชเขาติดไว้นิดนึงว่าอันดับหุ้นของเขาเนี่ยตอนนี้การบินไทยอยู่ที่เท่าไหร่คะไม่ถึง
อ่า
A ลบอะ
ต่อคือคือเขาบอกว่าจริงๆหุ้นกู้เนี่ยต้อง A บวก
อืม
โดยหลักการเนี่ย ธุรกิจของสหกรณ์จะไม่ยุ่งกับธุรกิจที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
เพราะจะเกิดผลกระทบของประชาชนหุ้นเราเนี่ยมันอยู่ที่สิบบาทตลอดกาลแม้เราจะมีกำไรร้อยล้านหุ้นก็สิบบาทแต่ถ้าเมื่อใดที่เราขาดทุนเนี่ยหุ้นก็ลดลงอาจจะเหลือเก้าบาทห้าสิบ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือหลักประกันกับสมาชิกว่าคุณอยู่กับสหกรณ์เนี่ยหุ้นคุณไม่ไปไหนอยู่เท่าเดิมแต่ต้องได้เงินปันผล
อืม
นะครับก็เหมือนกับการฝากเงินนะครับ
อืม
ตรงนี้เราก็เลยบอกว่าก็ต้องเดินไปก่อน
อืมแสดงว่ามีนาคมนี่เราต้องตัดสินใจได้แล้ว
มีนาคมเนี่ยคปช.ต้องตอบได้แล้วครับว่าได้หรือไม่ได้เพราะว่า คือคือแนวโน้มเนี่ยเดี๋ยวฟังดูวันที่เจ็ดจากการชี้แจงแล้วอนุลงทุนก็ว่ายังไงเราก็ประสานงานกับการบินไทยต่อไปผู้บริหารแผนต่อไปว่าจะเอายังไงกับเราต่อไป
อาจารย์อย่างที่อาจารย์พูดว่าเราจะไม่เอาเหมือนสหกรณ์คลองจั่นแล้ว แบบนั้นมันซ้ำซ้อนใช่ไหมคะทับไปทับมากับเงินในธนาคาร
สหกรณ์คลองจั่นเนี่ย สหกรณ์คลองจั่นเนี่ยเราเป็นคล้ายๆมันลงทุนเองคือเขาไปฝากเนี่ยระเบียบของคปช.เนี่ยเราจะไปฝากนายทะเบียนก็บอกฝากเขาฝากกองจันกองจันไม่ได้เพราะคลองจั่นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ดีแล้วนะครับฝากก็ไม่ได้ใครไปฝากก็
ค่ะ
ต้องสำรองหนี้ทันที
แต่การบินไทยยังดีอยู่ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่การบินไทยก็พอไปได้ คือการบินไทยมันมองมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าเดินได้แต่คลองจั่นมันยังเดินไม่ได้มันยังเดินไม่ได้ก็เลยฝากไม่ได้ใช่ไหมทีนี้ปกติแล้วถ้าหุ้นกู้การบินหุ้นการบินไทยตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในสถานะ
ค่ะ
A บวก A ลบแล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าหุ้นใหม่ที่เขาออกเนี่ยเพื่อการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอนุญาตให้เราซื้อได้เนี่ยมันก็ช่วยได้สองบาทห้าสิบสี่ สองบาทห้าสิบสี่ถ้าสามปีมันขึ้นสิบบาทมันมากกว่าอินฟลชันที่เงินมันจะเกิดใช่ไหม
อืม อือฮึ
ตรงนี้มันคือตัวที่สหกรณ์รายใหญ่เขามองว่ามันมันเป็นการชดเชยส่วนที่ขาดหายไปได้เท่านั้นเอง เพียงแต่มันติดขัดว่ากฎหมายมันไม่เอื้อนะครับก็มีคนบอกเสนอให้แก้กฎหมายโดยโดยอิสระ มันก็อยากจะอิสระแต่ว่า สหกรณ์ขนาดเล็กมันยังมีมากขนาดใหญ่มันมีจริงๆอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่ง
ค่ะ
ส่วนขนาดเล็กมันอีกพันกว่าแห่งอ่ะ ทีนี้ถ้าไปถ้าไปแก้ทีเดียวเลยเนี่ย มันจะกระทบขนาดเล็กไหมขนาดเล็กอยากโตก็ไปลงซื้อหุ้นแล้วถ้าซื้อไม่เป็นน่ะเจ็บตัว
ค่ะ ถ้าสหกรณ์ขนาดใหญ่ตัดสินใจซื้อเลยอะไรเงี้ยไม่ฟังคปชได้ไหมคะเงินก็มีอยู่แล้วอะ
เท่านั้นเอง ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าผิดผิดฮะคปช.ถ้าถ้าไม่ซื้อเลยโดยที่ไม่ถามไม่ไม่ได้รับความเห็นชอบเนี่ยนะ
ค่ะ
กรรมการอาจจะถูกถอดถอนได้อันนี้ก็เป็นระบบของเขาอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
โอเคเนาะ
อืมค่ะ
อ้าวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ